แล้วค่ะ นี่ค่ะ ตั้งน้ำก่อนนะคะ ตั้งน้ำ เดี๋ยวก็ไปตีไข่กันเพื่อน หอมแดงนะคะกระเทียม ตั้งไฟเดือดก่อนค่ะเพื่อนนะคะ เดี๋ยวใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวก็ใส่ซอสอ่าซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลย แค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวเค็ม ระหว่างคอยน้ำเดือดก็ ตีไข่ไปก่อนค่ะเพื่อน อันนี้เราใช้ไข่ห้าฟองค่ะ เดี๋ยวใส่หมูสับด้วยนะคะน้ำเดือดเดี๋ยวใส่หมูสับ นี่ค่ะตีไข่ น้ำเดือดแล้วใส่หมูเลยเพื่อนๆนะคะ ใส่หมูลงไปเลย นี่ทำง่ายๆค่ะ บ้านเพื่อนๆทำแบบนี้ไหมคะ แต่ก็แล้วนะคะแล้วแต่ค่ะเหมือนมีหลายสูตรกันเพื่อนนะคะ แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนค่ะแต่อย่าต่อยทำไข่น้ำอย่าต่อยทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ก่อยตั้งให้เขาเดือดก่อนนะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ใส่ไข่ค่ะ ง่ายๆค่ะง่ายๆนะคะ น้ำเนี่ยแต่ก็ปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนนะคะความเค็มนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะขอให้หมูก็สุกนะคะเดี๋ยวก็ใส่ไข่ค่ะ คอยหมูสุกอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวใส่ไข่ก็ยกได้เลยกันเพื่อนนะคะ พอรสชาติก็โอเคแล้วค่ะ ไข่น้ำกินร้อนๆอร่อยค่ะเพื่อนนะคะ สดน้ำนะคะ สดน้ำร้อนๆอร่อยค่ะ นี่ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบใส่วุ้นเส้นด้วยก็ได้ค่ะเพื่อนนะคะก็อร่อยไปอีกแบบนึงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแต่จะใส่ไข่เลยค่ะ อืม ร้อยก็เดือดค่ะเพื่อน เดี๋ยวใส่ต้นหอมผักชีก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ เด็กๆชอบค่ะเพื่อนๆนะคะ หรือผู้ใหญ่ในผู้สูงอายุก็นะคะ ทานคล่องคอดีค่ะเพื่อนๆนะคะ อากาศร้อนๆกินอาหารอ่า น้ำน้ำสดเนี่ยอร่อยมากเลย เดี๋ยวได้ใส่ต้นหอมค่ะเพื่อน นี่ค่ะใส่ต้นหอมผักชีก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ไข่น้ำค่ะหมูสับนะคะ อาหารบ้านๆค่ะเพื่อนๆนะคะ ง่ายๆแต่ก็อร่อยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบาย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ